สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กผานไถรถไถนะครับ เป็นมีดอีเหน็บนะครับ คมยาว 8 นิ้วครับ ท้องจะกว้าง 2 นิ้วพอดีนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับปอกสแตนเลส มีเจาะรูให้ 1 รูนะครับไว้ร้อยเชือกครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ รมดำครับ อันนี้เจาะรูให้เพื่อความสวยงามครับ คลาสสิก เป็นเหล็กทำจากผานไถรถไถนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราพอมีมาเรื่อยๆนะครับผานไถนะครับ มีซื้อมาบ้าง เพื่อนฝูงเอามาฝากบ้างนะครับ ส่วนมากก็ซื้อมานะครับ เอาไว้หั่นไว้ซอยนะครับ ฟันได้ครับ คมก็คมประมาณนี้ครับ คมครับ สันจะหนา 4 มิลนะครับ สันหนา 4 มิล มีฝักท่อ PVC แถมให้ 1 อันนะครับ ไม่พกพาไปไร่ไปสวนได้นะครับ ทิ้งไว้ในครัวเรือนก็ได้นะครับ มีเจาะรูให้ห้อยข้างฝานะครับ ฟันได้ครับ เราทุบแข็งจะขอน้ำมันนะครับ ขาดครับต่อไม้ไผ่แห้งครับ เรามั่นใจสินค้าเรานะครับ ถึงเล็กแต่เล็กพริก เล็กพริกขี้หนูนะครับ ปอกสแตนเลสด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับ คมยาว 8 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้วนะครับ เป็นมีด ที่ทำจาก ผานรถไถนะครับ หลังจากฟันไม้ไผ่ขาดแล้วครับ ดูอมครับ ครับคมยังเหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจ โทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ ขอบคุณครับ